สวัสดีค่ะ ประเทศไทยอากาศ เริ่มหนาวแล้วนะคะ ขึ้นมาเที่ยวทางเหนือของประเทศไทยกันค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่ม สวยงามมากนะคะ ฤดูหนาวของประเทศไทย น่าเที่ยวมากเลยค่ะ น้องปลา มารอรับอาหารจากพวกเรานะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องปลา พาเพื่อนๆ เข้ามาที่ ร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่าฉำฉานะคะ ฉำฉา คาเฟ่นะคะ บรรยากาศ ธรรมชาติ สดชื่น เขียวชอุ่มนะคะ นั่งดื่มกาแฟที่นี่สบายๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบบรรยากาศ ร้านกาแฟแบบนี้ไหมคะ เหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเลยนะคะ บรรยากาศดี กาแฟหอมๆ ขนมเค้กอร่อยๆ เพื่อนๆมีโอกาสมาเชียงใหม่ ลองแวะมาดื่มกาแฟที่ร้านฉำฉานี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ร้านกาแฟแบบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปที่ บ้านพัก สวน ตะวันเชียงดาวนะคะ สวยไหมคะ บรรยากาศยามเช้า ที่เชียงดาวเชียงใหม่นะคะ มีหมอกมากมาย บรรยากาศก็ธรรมชาติอีกแล้วนะคะ บรรยากาศธรรมชาติทำให้เราสดชื่นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบธรรมชาติ ต้องมาพัก สไตล์นี้เลยนะคะ หลังจากช่วงเช้าที่มีหมอกปกคลุมนะคะ พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ บรรยากาศยามเย็น ที่เดียวกันเลยนะคะ แต่เป็นช่วงเย็นนะคะ มาร่ำลาพระอาทิตย์ด้วยกันค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะล่ำลาพวกเราไปแล้วในวันนี้นะคะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ อากาศก็ดี ในฤดูหนาวเราได้มาเที่ยวมาพักบ้านสไตล์เหนือทางเหนือเหนือ และบรรยากาศทางเหนือกัน ก็จะมีความสุขไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆชอบไหมคะ บ้านพักบรรยากาศแบบนี้ เราก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราได้มีความสุข มีความสดชื่น ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวทางเหนือก็ลองแวะมาทักทายกับบรรยากาศ ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ต้องขอบคุณพี่อิฐและเพื่อนๆนะคะ ที่แบ่งปันความสุขความสวยงาม ให้กับพวกเราเสมอมาค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ